สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตะเกียง LED นะครับจากค่ายยี่ห้อ Barebones นะครับชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Beacon นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขนาดไซส์เนี่ยประมาณ 1 กำปั้นนะครับก็ขนาดเล็กแล้วกันนะครับผมใช้คำว่าขนาดเล็กแต่คือไม่ถึงกับเล็กมากนะครับให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 200 ลูเมนนะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 30 ลูเมนเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะเป็นตะเกียงแบบแขวนนะครับให้มุมแสงที่กระจายลงด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับหรือถ้าเกิดเราไม่แขวนมันเป็นฐานแบบตั้งได้นะครับเราก็ตั้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีเปิดการใช้งานก็ไม่ยากนะครับผมก็มันจะเป็นลักษณะตัวแขวนแบบนี้นะครับมันใช้ลักษณะการหมุนนะครับมันจะมีลูกศรให้หมุนอยู่นะครับผมก็หมุนให้แก๊กนิดหนึ่งนะครับผมความสว่างต่ำสุดนะครับแล้วก็ยังมีไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่อยู่ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็สามารถชาร์จแบตได้เดี๋ยวเราค่อยมาแกะกันว่าด้านในมีใช้แบตเตอรี่ตัวไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเร่งนะครับเร่งความสว่างเราก็หมุนได้เลยครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ ความสว่างสูงสุดของเขาอยู่ที่200ลูเมนผมถือว่าค่อนข้างที่จะสว่างมาก นะครับให้แสงกระจายลงถึงด้านล่างนะครับ แสงออกมาค่อนข้างที่จะนวลตานะครับแสงเป็นแสงสี warm นะครับค่อนข้างที่จะ สบายตานะครับผมมันจะเป็นสังเกตดีๆเนี่ย ตรงเลนของเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นเลนขยายด้วยนะครับมันจะเป็นคล้ายๆเป็นคลื่น มันจะช่วยขยายให้แสงค่อนข้างที่จะกระจายแล้วไปได้ค่อนข้างที่จะควบคุม นะครับผมตัวนี้นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับมีสาย USB ซ่อนอยู่ด้านใน นะครับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ถอดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับม้วนออกมาสายที่เขาแถมติดตัวมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้น นะครับค่อนข้างที่จะสั้นนะครับแต่เขาจะมีสาย USB ที่แถมต่อยาวขึ้นมาเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับวิธีการต่อเวลาชาร์จนะครับเราจะชาร์จตรงเข้า แหล่งจ่ายไฟเลยก็ได้นะครับ แบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือเราจะต่อสายเพื่อต่อออกไปให้ยาวขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันวิธีการดูลักษณะนะครับว่าชาร์จเต็มไม่เต็มนะครับไฟดวงสุดท้ายมันจะติดค้างนะครับกรณีที่มันเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดไฟไม่ได้ติดค้างเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่เต็มมันจะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับก็คือกำลังเพิ่งชาร์จแบตอยู่นะครับผมก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับตัวนี้ใช้ถ่าน 18650 นะครับแต่มันจะเป็นของลิขสิทธิ์ของ Barebones เพราะว่าเขาจะทำขั้วมาเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับวิธีแกะนะครับผมตัวนี้ก็ หมุนออกนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับให้ดังแก๊กออกมาเลยนะครับผมครับหมุนไส้ออกมาได้เลยนะครับ จะเป็นไส้แบบนี้นะครับ ด้านในจะเป็นถ่านนะครับ 18650 แต่เขาทำขั้วมานะครับเขาทำขั้วมานะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ safety ของเรานะครับก็จะเป็นถ่านเฉพาะก็หาซื้อได้นะครับ18650นะครับตัวนี้นะครับก็ใช้งานก็ถ้าเกิดเปิด high เนี่ยมันจะอยู่ราวๆประมาณ3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ low เนี่ย30 ลูเมนเนี่ย มันจะอยู่ได้ราวๆถึง 80 ชั่วโมงนะครับ วิธีใส่กลับเข้าไปเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวบางคนจะหลง มันจะมีขีดแบบนี้อยู่นะครับ มีขีดแบบนี้กับมีขีดตัวตรง body ของตะเกียงนะครับ วิธีใส่กลับเข้าไปก็เราให้ดูให้มันตรงขีดนะครับ มันจะติดหัว USB นิดนึงเราก็เอาให้มันหลบหน่อย นะครับ หลบหน่อยเสร็จเรียบร้อย หมุนตามเข็มนาฬิกาให้เข้าล็อกนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ body ด้านบนนะครับทำมาจากโลหะเคลือบสีกันสนิมเรียบร้อยนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ มี carabiner แขวนได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแสงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูแสงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสงออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สวยนะครับ นี่สว่างสูงสุดนะครับคือผมถือว่าให้แสงมาค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับ 200 ลูเมนสำหรับการตั้งแคมป์ผมถือว่าเพียงพอนะครับ หากใครสนใจนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวสีแดงนะครับ วันนี้ผมหยิบมา 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะมีสีแดง แต่ตัวที่อยู่ในแพ็กเกจกล่องก็จะเป็นสีดำนะครับ ที่จริงเขาจะมีทองแดงอีกตัวหนึ่งนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM TACTICAL ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อย่างไรแล้วฝากไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ